ฒนาตนเองไปกล้องลึกกล้องมี dimension กล้องมีความคมกล้องมืออาชีพ ก็เหมือนกับได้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 เดินไป step by step นะครับฉะนั้นเนี่ยในการจัดประกวดเราถึงถึงไม่ได้กำหนดว่าเป็นเป็นกล้องประเภทไหนเพราะเราต้องการเปิดกว้าง คือให้เหมือนกับกิจกรรมการถ่ายรูปให้เป็นเรื่องง่ายที่จะเข้าถึงเมื่อเข้าถึงแล้วมีความลึกซึ้งอยากจะพัฒนาตนเองก็ถือว่าเราได้จุดประกายในใจในเรื่องการถ่ายรูปให้กับทุกคน นะครับอันนั้นก็เป็นวัตถุประสงค์ข้อหนึ่งก็คืออยากส่งเสริมให้มีการถ่ายรูปแล้วก็ข้อที่สองเนี่ยเราก็อยากที่ให้มีบทบาทของการถ่ายรูปเนี่ยเข้ามีส่วนในการพัฒนาประเทศนะครับ คล้ายๆเหมือนกับเช่นสมมติอย่างตอนนี้เรามีวิกฤตเศรษฐกิจ เรื่องเดียวที่จะช่วยประชาชนคนไทยได้เร็วที่สุดก็คือการท่องเที่ยว นะครับเพราะว่าการท่องเที่ยวเนี่ยเร็ว ไม่เหมือนการลงทุนสมมุติเราบอกว่าตอนนี้เศรษฐกิจไม่ดี จะชวนคนมาลงทุน กว่าเขาจะมากว่าเขาจะมาขออนุญาตกว่าจะตั้งโรงงานกว่าจะตอกเสาเข็มกว่าจะผลิต สี่ปีห้าปี ฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่เศรษฐกิจจะกระเตื้องจากการลงทุนเนี่ยมันใช้เวลา กระบวนการมันใช้เวลา แล้วก็ เป็นเรื่องที่ต้องการความเชื่อมั่นอีกบางคนใช้เวลาไม่พอแต่บางทีเขาดูบรรยากาศหลายๆอย่างเขาเชื่อมั่นเขาก็มาเขาไม่เชื่อมั่นเขาก็ไม่มาแต่ไม่เหมือนท่องเที่ยว ท่องเที่ยวนี่อยากจะมาเที่ยวเนี่ยก็ พ่อแม่ลูกเช้าแต่งตัวมาเลย สั้นอาทิตย์สองอาทิตย์ กินเสร็จกลับช้อปปิ้งเสร็จกลับ เที่ยวเล่นน้ำทะเลเสร็จกลับฉะนั้นการท่องเที่ยวจะเป็นอะไรที่การตัดสินใจไม่ล่าช้าแล้วก็มาได้รวดเร็ว แล้วก็การท่องเที่ยวเนี่ยกระจายไปทุกตารางนิ้วของประเทศไทยฉะนั้นทุกกลุ่มทุกอาชีพทุกคนที่กำลังประสบปัญหาเศรษฐกิจเนี่ยมีโอกาสจะฟื้นตัวได้อย่างเสมอภาค จากการท่องเที่ยว ฉะนั้นเนี่ยมูลนิธิภาพถ่ายก็เลยให้ความสำคัญกับเรื่องการท่องเที่ยวว่า ถ้าเราสามารถที่จะจัด ประกวดภาพถ่ายอย่างนี้นะแล้วก็ไปตามเมืองท่องเที่ยวต่างๆแล้วก็ให้ทุกคนได้เห็นความสวยงาม ผ่าน รูปที่ทุกคนไปเที่ยวและประทับใจแล้วถ่าย มันก็จะเป็นการประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวให้กับคนไทยได้รู้ ให้กับคนต่างชาติได้เห็น นะครับ